วันนี้ จะทำผัดมาม่าขี้เมา
อุปกรณ์
อุปกรณ์
มีอะไรบ้างครับ
ไข่ไก่ ใบกะเพรา กุ้ง น้ำมัน พริก กระเทียม มาม่า
เริ่มยัง
เริ่มแล้ว
ใส่อะไรไปก่อน ใส่น้ำมันไปก่อนลูก
ใส่น้ำมันไปก่อน
ใส่น้ำมันนิดหน่อย อุ้ยพอแล้วพอเยอะเยอะ ไปเปิดหัวเตาแก๊ส อ้าวลงมือได้ใส่นี่ไปก่อน
ใส่พริกไปก่อน
ใส่พริกกับกระเทียม เอาช้อนตัก เชฟฟุกครับ เชฟฟุกจะมาทำมาม่าผัดขี้เมา
มาม่ามันกระเด็น
<laughs>
ขอให้ห่างๆ